I was waiting, I can't believe it. Now a new day.
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ Anime-HIME ช่วง Data Character Gundam นะครับผมรอบนี้เราก็มาอยู่กับตัวของซีรีส์ Gundam Seed เช่นเดิมครับผมกับตัวของ Gundam Astray ตัวต่อไป นั่นก็คือ Gundam Astray Noir นั่นเองครับผม Gundam Astray Noir นั้นเป็นกันดั้มที่ปรากฏตัวอยู่ในเวอร์ชันนิยายนะครับผมก็คือ Destiny Astray B นั่นเองครับผม Gundam Astray Noir นั้นเป็นกันดั้มที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่นะครับผมจะไม่ได้อยู่ในโปรเจกต์ G Weapon นะครับผมที่ได้มีการสร้างกันดั้ม Astray มาทั้ง ห้า เครื่องครับ ตัวนี้นั้นจะไม่ใช่อยู่ในโปรเจกต์นั้นนะครับผมแต่ว่าเป็นเครื่องที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่เลยต่างหาก เดิมทีกันดั้ม Astray นั้นจะเป็นกันดั้มที่ถูกสร้างขึ้นมาจากทางของบริษัทมอนเกนโลเต้และทางของกองทัพโลกนั้นร่วมมือกันสร้างขึ้นมาครับผมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นบริษัทแอคทีออนนะครับผมจะเป็นคนที่สร้างขึ้นมา โดยสร้างขึ้นมาเพื่อต้องการจะศึกษาวิจัยและพัฒนาครับผม แต่ว่านั่นคือข้ออ้างของทางแอคทีออนนะครับผมที่ว่ากูจะสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะศึกษากับวิจัย แต่จริงๆแล้วเนี่ยเครื่องนี้ถูกสร้างขึ้นมา เพราะว่าได้คำขอของทหารรับจ้างคนหนึ่งครับผมก็คือตัวของดันเต้นั่นเอง ซึ่งตัวละครดันเต้เนี่ยพี่ได้เคยพูดถึงไปแล้วนะครับผมในคลิปของกันดั้มอิมเพลนั่นเองครับผม แต่ในรอบนี้เราจะมาขยายเจ้าตัวกันอีกนิดนึงนะครับผมดันเต้นั้นตัวจริงของเขานะครับผมเขาคืออดีตทหารรับจ้างของกองทัพโลกนะครับผมโดยมีชื่อเต็มๆว่าดันเต้กรอเดียนครับผมในอดีตเขาเคยสังกัดกองทัพโลกในโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งครับผมมันเป็นโปรเจกต์พัฒนามนุษย์ที่เป็น coordinator ให้กับกองทัพโลกนั่นเองครับผมซึ่งตัวของเขาก็เป็น coordinator ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ได้ออกจากทางของกองทัพโลกไปนะครับผมแล้วก็ได้กลายเป็นทหารรับจ้างที่ไม่ขึ้นตรงต่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่ว่าตัวเขาเนี่ยมีเป้าหมายในชีวิตอยู่หนึ่งอย่างครับผมก็คือต้องการที่จะโค่นล้มนักบินกันดั้มที่เก่งที่สุดในจักรวาลของกันดั้มซีดนั่นเองครับผมคนคนนั้นไม่ใช่คิระนะครับเออแล้วก็ไม่ใช่อัตลันไม่ใช่ชินกับไฮเน่ด้วยนะครับผมเพราะว่าไอ้พวกนั้นเนี่ยต่อสู้เก่งอย่างเดียวเท่านั้นครับผมแต่ว่าการที่ชนะสงครามได้เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องต่อสู้เก่งเสมอไป แต่ว่าต้องมีความเก่งกาจในทุกๆด้านด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งพอเอาทุกอย่างมารวมกันแล้วไม่ว่าจะเป็นฝีมือการต่อสู้การวางแผนการรบการคาดการณ์ล่วงหน้าการต่อสู้ได้ทุกสถานการณ์ นักบินกันดั้มที่เก่งที่สุดก็คือไกมุลาคูโมครับผมหรือว่านักบินของกันดั้มแอสเทรบลูเฟมนั่นเอง ถ้าเกิดว่าเอาแค่ฝีมือการต่อสู้เนี่ยมีหลายคนเลยครับผมที่เก่งกว่าไกแต่ว่าถ้าเอาทุกอย่างมารวมๆกันแล้วเนี่ยไกจะเป็นคนที่เก่งที่สุดนะครับดันเต้นั้นเขามีเป้าหมายในชีวิตก็คือต้องการที่จะชนะไกให้ได้นั่นเองครับผมเจ้าตัวก็เลยต้องการที่จะมี mobile suit ที่สามารถต่อสู้กับไกได้ ก็เลยได้ขอให้ทางแอคทีออนนั้นได้มีการสร้างกันดั้มแอสเทนัวตัวนี้ขึ้นมานั่นเองครับผมโดยในส่วนของกันดั้มแอสเทนัวตัวนี้ก็จะมีข้อแตกต่างกับกันดั้มแอสเทนัวตัวปกตินะครับอันนี้ก็ต้องขอพูดไว้ก่อนว่าตัวปกติไม่ใช่ตัวที่แต่ละคนนั้นนำไปโมนะครับผมจุดที่เปลี่ยนไปจุดแรกเลยก็คือในส่วนของเขานั่นเองครับผมเราจะเห็นว่ากันดั้มตัวนี้เนี่ยมันมีเขาอยู่ทั้งหมด สี่ เขาด้วยกันนะครับ ซึ่งตัวของเขาเนี่ยมันคือตัวรับสัญญาณเรดาร์นั่นเองครับผมเครื่องนี้เนี่ยจะมีประสิทธิภาพเรดาร์ที่ดีกว่าตัวปกตินะครับอย่างที่สองก็คือตัวของ backpack ครับกันดั้มตัวนี้นั้นจะมีการใช้ backpack ตัวใหม่นะครับผมก็คือ backpack ของกันดั้ม Strike Noir นั่นเองครับผมแล้วที่มาของชื่อนัวก็มาจากการติดตั้ง backpack ตัวนี้ลงไปโดยปกตินั้นตัวของ Gundam Astray จะไม่สามารถติดตั้ง backpack ที่เป็น Strike Unit ได้นะครับหรือว่าตัวของ Strike Pack ได้ครับผมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยได้รับการโมมาให้สามารถที่จะติดตั้ง Strike Pack ได้ทุกชิ้นครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดเด่นที่ดีกว่าตัวของ Gundam Astray ตัวอื่นๆนะครับ Gundam Astray ตัวอื่นๆเนี่ยเราสามารถที่จะติดตั้ง backpack อย่างอื่นได้ก็จริงแต่ว่ามันต้องมาจากการโมครับผมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนอุปกรณ์ backpack ด้านหลังได้ทุกชนิดนั่นเองครับจากการที่มันใช้ backpack ของ Strike Noir นะครับผมทำให้มันเนี่ยได้ความสามารถ backpack ของ Strike Noir มาด้วยครับผมก็คือความเร็วความคล่องตัวมันเพิ่มมากยิ่งขึ้นและมันยังมี flight mode ที่สามารถบินกลางอากาศได้ด้วยนั่นเองครับรวมไปถึงอาวุธด้วยเช่นเดียวกันโดยอาวุธที่ติดตั้งอยู่ในตัวของ Strike Noir จะมีอยู่สองชนิดด้วยกันครับผมก็คือตัวของปืน Linear Gun และตัวของ Beam Blade นั่นเองครับตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ด้วยเช่นเดียวกันในส่วนของตัวสมอนะครับผมซึ่งก็คือสมอที่ติดตั้งอยู่ใน backpack ของ Strike Noir ก็สามารถใช้ได้ด้วยเหมือนกันนั่นเองครับผมก็เรียกว่ามีของของ Strike Noir ทุกอย่างนั่นเองครับผมว่าแต่เป็นในส่วนของทาง backpack ต่อมาก็คืออาวุธหลักของมันครับอาวุธหลักของ Astray Noir เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสองอาวุธด้วยกันครับผมโดยอันแรกก็คือตัวของปืน Vulcan นั่นเองครับส่วนอาวุธที่สองก็คือตัวของ Sword Pistol ครับผม Sword Pistol จะเป็นการนำปืนนะครับผมปืนของ Strike E หรือว่าปืนของ Strike Noir นั่นเองครับผมที่เป็นปืนพกติดตั้งอยู่ที่เอวของตัว Mobile Suit นำมาโมให้สามารถประกอบเข้ากับตัวของดาบอาวุธหลักของเจ้าตัวได้นั่นเองครับผมโดยตัวของดาบนี้จะเป็นดาบคาตานะนะครับซึ่งตัวของดาบนี้เนี่ยมันจะมีความคมที่ค่อนข้างกากมากครับผมก็คือดาบนี้เนี่ยมันด้อยประสิทธิภาพสุดๆเลยถ้าไปเปรียบเทียบกับตัวของ Astray Red Flame นะครับผมก็คือตัวของดาบเกอร์เบล่านั่นเองในตอนที่ดันเต้ได้กันดั้มเครื่องนี้มานะครับผมเขาก็ต้องมีการซ้อมรบเกิดขึ้นนั่นเองครับผมต้องเอาเครื่องนี้ไปทดสอบซะหน่อยนึงในการทดสอบการรบนั้นเขาได้รู้ว่าดาบของเขานั้นกากมากครับผมดาบด้อยประสิทธิภาพสุดๆเลยจนเขาเนี่ยทนไม่ไหวครับผมจึงได้มีการติดต่อไปหาองค์กรองค์กรหนึ่งครับผมก็คือองค์กรไลเบเรียนนั่นเองครับผมองค์กรไลเบเรียนเนี่ยเรียกว่ามี mobile suit มีอะไรอยู่ในการครอบครองอยู่เยอะมากครับผมได้มีการติดต่อให้องค์กรนี้เนี่ยหาวัสดุอุปกรณ์ในการทำดาบอันใหม่ให้หน่อยนึงเพราะว่าดาบนี้เนี่ยมันกากซะเหลือเกินซึ่งตัวของดันเต้นั้นเป็นคนที่มีความสามารถในการต่อสู้ทุกๆด้านนะครับผมแต่สิ่งที่เขาชอบที่สุดก็คือการใช้ดาบคาตานะในการต่อสู้นั่นเองครับผมซึ่งตัวของเขาเนี่ยจากการที่รู้ว่าเฮ้ยแม่งไม่ได้แล้วว่าดาบมันห่วยแตกเหลือเกินต้องหาของมาทำดาบอันใหม่ซะหน่อยนึงก็เลยได้ตัวของดาบเล่มใหม่มานะครับผมโดยตัวของดาบเล่มใหม่มันก็เป็นดาบชนิดเดิมนั่นแหละครับผมแต่ว่ามีการเปลี่ยนวัสดุของการสร้างดาบเท่านั้นเองโดยวัสดุเก่าก็ไม่รู้นะครับผมว่าคืออะไร แต่ว่าวัสดุใหม่ที่ใช้ในการสร้างดาบนี้มีคุณภาพมากกว่านะครับผมแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใช้วัสดุชนิดใดเช่นเดียวกัน ก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นเกอร์เบล่าแบบเดียวกันกับตัวของกันดั้ม Astray Red Flame ก็เป็นไปได้ครับผมเพราะว่าดาบเนี่ยมีคุณภาพมากเลยทีเดียวเชียว ซึ่งตัวของดันเต้นั้นสามารถที่จะใช้ดาบนี้นะครับผมในการตัดอาวุธของศัตรูได้ หรือว่าตัดกระสุนปืนได้ด้วยนะครับผมแล้วตัวของเขาที่เป็นคนจริงๆ เขาก็สามารถที่จะใช้ดาบคาตานะในการตัดกระสุนปืนได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมก็เรียกว่าคนมีความสามารถแบบไหนหุ่นก็มีความสามารถแบบนั้นนั่นเองครับผมพอทุกอย่างพร้อมแล้วดันเต้ก็ได้มีการท้าดวลกับไกนะครับผมนักบินของกันดั้มบลูเฟมซึ่งในตอนนั้นเนี่ยไกได้มีการขับบลูเฟมดากอนนะครับผมซึ่งจะเป็น part ที่ใช้ดราก้อนนั่นเองครับผมไกสามารถต่อสู้กับดันเต้ได้อย่างสูสี แต่ว่าดันเต้ชนะนะครับในจังหวะนี้ ซึ่งดันเต้เนี่ยชนะในฝีมือการต่อสู้ของ Mobile Suit ครับผมแต่ว่าดันเต้ก็ไปแพ้ต่อแผนการรบของไกครับผมซึ่งทำให้ดันเต้นั้นพ่ายแพ้และหายสาบสูญไปจากเหตุการณ์ครั้งนี้ครับผมเหลือเพียงแค่ตัวของกันดั้ม Astray Noir เท่านั้นเอง หลังจากนั้นก็ได้มีการเก็บกู้กันดั้ม Astray Noir ตัวนี้ขึ้นมานะครับผมโดยองค์กรเดอะแคนและปรับแต่ง Mobile Suit ให้เข้ากับนักบินคนต่อไปนั่นเองครับผมโดยนักบินคนต่อไปก็คือคู่หูของดันเต้ครับก็คือเอลซ่าไว้นั่นเองเดอะแคนนั้นได้มีการปรับแต่งหุ่นตัวนี้ให้เข้ากับเอลซ่านะครับผมโดยมีการปรับแต่งในเรื่องของ backpack ด้านหลังครับ backpack ด้านหลังตัวนี้นั้นจะเป็นการใช้ตัวของ Destiny อาร์ ศูนย์ แปด นะครับผมซึ่งทางของ The Can ได้มาจากไหนอันนี้ก็ไม่รู้เช่นเดียวกัน แต่ก็พอมีทฤษฎีอยู่นะครับผมเนื่องจากว่าตัวของ Destiny อาร์ ศูนย์ แปด บริษัทที่สร้างก็คือบริษัทเอกชนถูกต้องไหมครับผมมีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันว่าทางของ The Can นั้นซื้อมาครับผมหรือไม่ก็ได้มาจากการต่อสู้กับ Destiny Impulse R ครับผมซึ่งเดี๋ยวเหตุผลที่ว่านี้เราจะค่อยมาพูดกันในคลิปสุดท้ายนะครับผมของตัว Destiny Impulse R ก็คือ ดี ไอ อาร์ Daga ครับผมโอเคกลับมาต่อที่กันดั้ม Astray Noir ครับกันดั้ม Astray Noir หลังจากที่ได้มีการติดตั้ง Destiny อาร์ ศูนย์ แปด นะครับผมก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อครับผมให้กลายเป็น Astray Noir D โดยตัว D ก็ย่อมาจาก Destiny นั่นเองครับผมแต่เอลซ่าเขาไม่ยอมใส่ชื่อเต็มๆลงไปนะครับผมจริงๆชื่อเต็มมันก็ Astray Noir Destiny นั่นแหละว่าตัวเธอไม่ชอบคำว่า Destiny นี่หว่าก็ย่อให้เป็นตัว D แล้วกันตามนั้นอีกแล้วครับผมเออเอลซ่าเธอเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ดูเรื่องของเอลซ่าก็สามารถไปดูได้ในคลิปของ Impulse นะครับผมหลังจากที่ได้มีการเปลี่ยนชื่อ Mobile Suit ตัวนี้นะครับผมก็ได้มีการปรับแต่งอีกเล็กน้อยโดยจะเป็นการปรับแต่งสมรรถนะของตัวเครื่องครับผมให้เหมาะสมกับเอลซ่าครับเพราะว่าเอลซ่าเนี่ยเธอเป็นคนที่ขับหุ่นเรียกว่ากูเก่งอ่ะเออประสิทธิภาพของหุ่นทั่วไปเนี่ยไม่สามารถที่จะให้กูขับได้หรอกก็ต้องมีการโมหุ่นขึ้นมาเล็กน้อยนั่นเองครับผมประสิทธิภาพของเครื่องนี้เนี่ยจึงออกแบบมาเพื่อใช้งานกับเอลซ่าเท่านั้นซึ่งเอลซ่านั้นจะได้มีการใช้กันดั้มเครื่องนี้ในการออกตามหาดันเต้ที่หายสาบสูญไปนั่นเองครับผม สิ่งที่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปมากที่สุดเลยก็คือตัวของสมรรถนะของหุ่นที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม และในส่วนของ backpack นั่นเองครับ จากการที่เปลี่ยน backpack จาก Strike Noir ให้กลายเป็น Destiny อาร์ ศูนย์ แปด นะครับผมอาวุธของ Strike Noir ก็ไม่ได้ใช้งานนะครับผมแต่ว่าจะเป็นการใช้อาวุธของ Destiny อาร์ ศูนย์ แปด ต่างหากก็คือตัวของ Wolf Bane ครับผมเป็นอาวุธปืนที่สามารถเปลี่ยนโหมดเป็นโหมด Beam Saber ได้นั่นเองครับผมและยังสามารถใช้โหมด Wing of Light หรือว่าภาพติดตาได้ด้วยนะครับผมเนื่องจากว่ามันเป็นผลมาจากการใช้ backpack ตัวนี้นั่นเองครับผมระบบการบินกลางอากาศก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม ถึงแม้ว่าจะเปลี่ยน backpack ใหม่แต่ว่า backpack ตัวนี้ก็มาพร้อมกับจุดอ่อนอยู่เหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่า backpack ตัวนี้มันคือ backpack ของ Destiny R ถูกต้องไหมครับผมแล้ว backpack ตัวนี้เนี่ยมันแดกแบตเยอะอยู่เหมือนเดิมนะครับผมทำให้เวลาปฏิบัติการของ Gundam Astray นั้นจะมีน้อยลงยิ่งกว่าเดิม แล้วเดิมที Gundam Astray แหล่งพลังงานก็ไม่ได้เยอะอยู่แล้วนะครับผมมันมีเหตุผลด้วยนะครับผมว่าทำไมตัวของ Gundam Astray Noir เนี่ยอาวุธถึงเป็นกระหยุงกระหยิงทั้งนั้นเลย เราจะสังเกตไหมครับผมดาบคาตานะก็ไม่ต้องใช้แหล่งพลังงาน ตัวของอาวุธด้านหลังแหล่งพลังงานก็แทบจะไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับผมมันเป็นเพราะว่าตัวของเครื่องมันมีแหล่งพลังงานที่จำกัดอยู่แล้วนั่นเองครับผมการปฏิบัติการได้นานจะเป็นจะต้องใช้อาวุธที่ไม่ต้องใช้แหล่งพลังงานมากจนเกินไป การที่ได้มีการเปลี่ยนให้มาใช้ตัวของ Destiny อาร์ ศูนย์ แปด เนี่ยมันทำให้เครื่องนี้ใช้งานได้เพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองครับเอลซ่าได้ใช้เครื่องนี้ไม่นานนะครับผมเพราะหลังจากนั้นดันเต้ก็กลับมาครับผมแล้วเอลซ่าก็ได้คืนเครื่องนี้ให้กับดันเต้พร้อมกันกับนำอุปกรณ์การปรับแต่งทุกอย่างนั้นกลับไปสู่ตัวของกันดั้มแอสเทนัวตามปกติครับผมเพราะดันเต้กูไม่ขับอยู่แล้วอีของแบตหมดเร็วขนาดนี้ แล้วก็ยังเรื่องการปรับแต่งมาให้สำหรับเอลซ่าอีกต่างหากก็เลยต้องคืนค่าทุกอย่างกลับสู่กันดั้มแอสเทนัวดังเดิมครับส่วนเอลซ่าก็จะเปลี่ยนไปขับตัวของอีเพากันดั้มนั่นเองครับผมโอเคอนิเมะฮิเมะครั้งนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。